ก็สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับช่องดำหยิกจุกจิก จี จังนะครับโอ้โห มาเปิดคลิปก็โอ้โหโคตรอลังการแล้วอ่ะโอ้โห ถ้าพูดถึงสมัยนั้นนะ ผมเปิดคลิปทีนี่ผมต้องเอาเลดี้มาโดดลงน้ำอ่ะ เออแบบเล่นสไลเดอร์ผ่านหน้าออกไปอย่างเงี้ยแล้วผมค่อยเปิดคลิปอ่ะ แล้วแบบคาบซิก้าสองตัวเลยโอ้โหผมไม่ค่อยอยากโชว์อะไรแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้วันนี้ผมมาเปิดคลิปเองนะแต่ผมไม่ได้เป็นคนที่ไปแกล้งเขานะผมบอกเลยว่าผมโดนแกล้งนะครับวันเนี้ยทุกคนผม โดนแกล้งแบบว่า ก็หนักอยู่นะพูดถึงนะก็ได้อยู่นะแต่ พี่เคนนี่จะบอกกันเลยครับว่าเขาเป็นพวกรุ่นพี่ผมนี่แหละแต่เขาไม่ค่อยกล้าไม่ค่อยกล้าเปิดคลิปอะไรอย่างนี้ผมเลยมาเปิดแต่คลิปนี้ผมย้ำนะครับว่าผมโดนแกล้ง โอ้โคตรเศร้าเลย โดนทุกวันโดนทั้งวันโดนตลอด โอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมก็พยายามต่อไปเรื่อยๆแต่ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมเลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe โอ้ยอด sub ผมขึ้นดีมากเลยนะผมบอกให้วันหนึ่งก็ขึ้นเรื่อยๆเลยครับขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับ เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับไปกัน
Let's go ไปดิไปดิไปดิ
เรื่องมีอะไรพี่ เรื่องมีอะไร นะ
ไม่มีอะไร
เออออกมาก็ขำแล้วมีอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไร
ไม่แล้วคือผมเข้าห้องน้ำอยู่
ไม่มีอะไร
เอ้าไม่มีอะไรพี่เคสเรียกออกมาทำไม
นั่งเล่นทำไม
เฉยเลย กลายเป็นนั่งเล่นไปแล้วอ่ะ
ดูข้างตู้เย็นดูข้างตู้เย็น
ทำไมวะพี่
ดูดูดูข้างตู้เย็น
มีอะไรปะเนี่ยทุกกงตุ๊กแกไม่เอานะ
เออ ดูดูดีๆ
เฮ้ย
ดู
ตุ๊กแกปะเนี่ย อุ๊ย
ดีอ่ะ
อะไรเนี่ย
เห็นเห็นอะไรวะ
โอ้โหไม่ใช่นะไม่ใช่นะ โอ้โหเรียกผมออกมาจากห้องน้ำมาตบ
ตบอะไร
ตบแรงไอ้เหี้ย
ตบอะไร
โอ้โหลงส้นซะด้วย
ผีเปล่า
ลงส้นซะด้วยเลยครับ
ผีหลอกเปล่า
โอ้โหผีตัวไหนวะน่ะมาเรียกผมดิ
ผีไอ้เหี้ยผีที่มึงออกเมื่อคืนน่ะที่เสียงเสียงอะไรอ่ะเฮ้ย
โอ้โห ผีตัวนั้นมันน่าจะไม่ยุ่งนะนั่นมันอังๆไงนะ ดังแบ้เลยโอ้โห
มี
กองชุดจุดประทัดเฉย
ผีเปล่าผีหลอกเปล่า
ไม่ผีพี่ก็คือไหนที่เรียกออกออกมาแค่
ออกมานั่งเล่นเล่นด้วยกันไงมานั่งเล่นกัน
โอ้โหพี่นึกว่าเรียกผมมาจุดประทัด
ผีหลอกเปล่า
โอ้โหเลอะแยะฝั่งนู้นเลอะแยะ งานเลอะ
งานเลอะงานดี
งานเลอะตลอด
นี่ตรงนี้ด้วยดิ
เดี๋ยวพี่ใจเย็นๆสิ มาโดนทำคนเดียวอ่ะ
เออนั่นแหละข้างในนี่ข้างในข้างใน
อุ้ย
What?
สองรอบอะไรเหรอพี่ เอ้า
ผีหลอกว่าว
โอ้โหเรียกผมออกมาตบชัดเลยเนี่ยไม่ใช่แล้ว
ผีหลอกไม่ใช่
ไม่ใช่ผีแล้วพี่ชัดๆแล้ว
ผี ผีตัวเมื่อวานไง
โอ้โห โอ้โหตายแล้วชีวิต
นู่นนู่นจะไปดูดูผีแถวนู้นเลย
ผีแถวไหนอีกอะพี่
ดูดูเงยหน้าเงยหน้าทางซ้าย
ไอ้เนี่ยถ้าผมโดนโอ้โหทั้งวันแล้ว
นู่นดูดูดูผี
โอ้โหชัดเลย ชัดเลยอย่างนี้ชัดเลย
ปิดคลิปด้วยปิดคลิปด้วยเลย
โอ้ชัดเลยอย่างนี้ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วชัดเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กดซับให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยอยู่ดีก็เรียกผมออกมาเจ็บหัวเฉยเลยเนี่ย โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ